สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะที่เปิดทำการไปวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในช่วงครึ่งวันเช้าที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดหก จุดค่ะ แกว่งตัวในทิศทางแคบๆ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคเอเชีย โดยยังมีแรงซื้อหนุนเข้ามาจากกองทุน LTF และ RMF ค่ะ บรรยากาศการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเช้าวันนี้เปิดตลาดดัชนีแกว่งตัวในแดนบวก ทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในเอเชียและดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์เมื่อวานนี้ เนื่องจากนักลงทุนยังคงมีความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ และจากแรงซื้อที่ส่งเข้าหนุนหุ้นในกลุ่มพลังงานและกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ ตามทิศทางของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ยังคงขยับตัวสูงขึ้น อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นไทยเช้านี้ยังคงแกว่งตัวในกรอบแคบ เนื่องจากเป็นวันทำการสุดท้ายของปี แต่ยังได้รับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อของกองทุน LTF และ RMF รวมถึงการทำราคางวดบัญชีสิ้นปีหรือ Window Dressing ทำให้ดัชนีส่วนใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวก
ปิดตลาดหุ้นช่วงเช้าครับดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสามสิบห้าจุดสามห้า จุดเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดหก จุดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับมูลค่าการซื้อขายเบาบางนะครับ แปดพันห้าร้อยสามสิบแปด ล้านบาทตลาด เอ็ม เอ ไอ ปิดเช้าที่ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองห้า จุดครับเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามสาม จุดหรือว่าบวก ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท หลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด ห้า อันดับแรกครับก็คือ True Corporation Top Thai Oil นะครับ ไอ อาร์ พี ซี เจริญโภคภัณฑ์อาหารและธนาคารทหารไทยครับ